วิลเลียม สกัลล์อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่แข็งแกร่งของคาเนโล โดยล่าสุดนั้นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทก็ได้มีการเปิดเผยล่าสุด ก่อนที่เขาจะขึ้นชกกับทางวิลเลียม สกัลล์เจ้าของแชมป์ ไอ บี เอฟ ในรุ่นเดียวกัน ในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ที่ริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อเป็นแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวสองสมัย ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทซึ่งเขาได้กล่าวว่า ผมชอบที่จะกระตือรือร้น เราไม่มีการชกกันในช่วงเดือนกันยายน เรามีการชกกันในครั้งนี้ แล้วเราจะได้เห็นกัน ซาอูล คาเนโลกล่าวสำหรับทางวิลเลียม สกัลล์เขาเป็นนักชกชาวคิวบา ในวัย สามสิบสอง ปี ปัจจุบันเขาชกที่เบอร์ลินประเทศเยอรมัน แทบจะไม่มีใครรู้จักเขาเลย ความจริงก็คือ แทบจะไม่มีใครสนใจเขาเลย ก่อนที่จะมีการชกในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าการแข่งขันของคาเนโลจะเป็นเรื่องสะดวกซะมากกว่า และเป็นโอกาสที่คาเนโลจะได้ครองเข็มขัด ไอ บี เอฟ อีกครั้ง และเป็นการอุ่นหมัดก่อนที่คาเนโลจะขึ้นชกกับทางเทอร์เรนซ์ ครอฟอร์ด ดิมิทรี บิวอลหรือแม้กระทั่งเดวิด เบนาวิเดสนั่นเอง